Gossip Gossip
Star Gossip Gossip Star วาไรตี้ตีสนิทหยิกแกมหยอกรวมข่าวสารวงการบันเทิงแบบ exclusive วันนี้เราจะพาไปส่องชื่อสกุลสุดเก๋ของเหล่าซุปตาร์ที่สร้างความฮือฮาจนต้องร้องว้าวไปตามๆกัน จะแซ่บจี๊ดเกินต้านขนาดไหน ตามไป Gossip Gossip Star กันเลยจ้า ตำนานเปลี่ยนชื่อที่เล่นเอาฮือฮาไปทั้งวงการคงไม่มีใครกล้าต้าน สาวเมจิคักกิ่งรักคิกคิกสระนัง เพราะความแปลกหูที่สวนทางกับความหมาย แม้จะอ่านยากไปสักนิด แต่องค์โดยรวมคือดีเลิศประเสริฐศรีเพียงแค่นี้ก็ปังเกินต้านสุดๆแล้วล่ะจ้า
โอ้โห
ส่วนที่ตีคู่เป็นตำนานชื่อแปลกสนั่นวงการคงจะเป็นสาวอารมณ์ดี เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ ที่หลายคนขอสู่ฮกในความใจกล้าและแหวกแนวแบบสุดโต่งแม้จะดูขำขันแต่มันคือการแก้เคล็ดด้วยความหมาย ชีวิตที่ดีมีความสุขสนุกสนานในทุกๆวัน ไม่ได้ไร้สาระจะทิ้งจานนะจ๊ะ จะบอกให้
โอ้ my god
ด้านนักแสดงรุ่นใหญ่ผัดไทยดีใจดีดีดีก็ชื่อเก๋ไม่ซ้ำใคร แถมเหตุผลอย่างเข้าใจง่าย ไม่มีคำว่าซับซ้อน แค่เพราะอยากให้ชีวิตมีแต่เรื่องดีๆ happy เรียบง่าย สมกับความเป็นตัวเองอย่างที่สุดนั่นเอง
ตัวแม่จะแข่เพื่อ
และล่าสุดกับสาวปิ่มซีโฟที่สร้างความฮือฮาไม่แพ้ใคร กับชื่อเล่นชื่อจริงต้อนรับศักราชใหม่ณดาธนตนนท์ซึ่งนอกจากความหมายจะดี ตัวสะกดที่มียังเสริมความเฮงให้ปังเกินต้าน โอ้โหจึงมากแม่
ปังไม่ไหว
แต่ไม่ว่าจะชื่อไหนก็คงไม่มีใครแซ่บเท่า ดวงตะวันพรหมจรรย์สะเทือน หรืออีเปรี้ยวจากซีรีส์ฟางเล่นไฟเป็นแน่ เพราะความเผ็ดระดับพริกล้านเม็ดที่พร้อมแผดเผาไฟราคะให้มอดไหม้เป็นจุน ซึ่งบอกเลยว่ามันช่างท้าทายความสามารถของสาวมุกพิชานาเป็นที่สุด แต่ไม่ว่าจะเร่าร้อนขนาดไหน สาวมุกก็พร้อมเอาอยู่ เพราะคำว่าอีเปรี้ยวผัวสิบมันค้ำคอก็จัดเต็มให้สมบทบาทไปเลยสิคะ จะรออะไร
Love scene เหรอ ไม่ไม่กดดันค่ะชิลมาก
ไม่กดดันค่ะชิลมาก
<laughs> คือตอนแรกจากที่ทุกคนน่ะเขาต้องแบบขอโทษเราใช่ปะมีแต่เราต้องไปขอโทษเขาอะ
มีแต่เราต้องไปขอโทษเขาอะ
เข้าใจป่ะว่าเออขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือทุกคนเกรงมากใช่เขาเกรงมากแบบว่าเฮ้ยไม่ต้องเกรงน้องไม่ต้องเกรง <laughs> เหมือนเราเป็นแบบเจเลยเนาะ
เปรี้ยวคิดว่าเขาหลับอยู่เกรงใจ เขาจะลุกออกค่อยๆขยับตัวออก อ่าพอขยับตัวออกปุ๊บทางนี้ก็เลยแบบ
ตาม
รู้สึกตัวดึงเอาไว้แล้วก็อ่าแล้วก็บอกว่า
ไม่ต้องกลัวนะ ต่อไปเนี้ย ปีหนึ่งนะ
เสียงสั่นมากเลย
แม้บทบาทอีเปรี้ยวจะดูแรงสุดโต่งแถมยังฉีกกฎความเป็นนางเอกในทุกๆด้าน แต่สำหรับสาวมุกมองว่าการได้ถ่ายทอด inner ให้สมบทบาทที่ได้ มันคือความท้าทายขั้นสุดในฐานะนักแสดงมืออาชีพนั่นเอง
พี่ผินเขาจะเป็นคนละเอียดใช่ไหมถ้าอันไหนไม่ได้เขาจะบอกเลยว่าอันนี้ให้เพิ่มดีกว่าอันนี้ให้ลดอย่างที่บอกอะเราเป็นคนแรงแต่เราไม่ใช่คนเลวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นเปรี้ยวที่เป็นเปรี้ยวจริงๆที่ไม่ใช่ ไม่ได้เล่นเป็นตัวมุกอะออกมาจากบ้านเราต้องเป็นเปรี้ยวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าว The show must go on สุดๆ ไปเลยจ้า สำหรับแฟนซีรีส์ Mono ยี่สิบเก้า แค่นั่งชิวๆอยู่บ้านก็รอลุ้นรับของรางวัลได้เลยกับกิจกรรมแฟนหน้าจอรอลุ้น เพียงติดตามรับชมสดซีรีส์ฟางเล่นไฟทุกวันจันทร์อังคารเวลา สิบแปดนาฬิกาแล้วสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอง่ายๆแค่นี้ ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับสร้อยคอทองคำและของรางวัลอีกเพียบ กลับมาติดตามความแซ่บและสีสันรอบรั้ววงการบันเทิงได้ใหม่ในรายการ Gossip Gossip Star ทุกวันเสาร์และอาทิตย์หลังเคารพธงชาติ สิบแปดนาฬิกา และสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทุกช่องทางของ Mono ยี่สิบเก้า จ้า